มาดูหน้าร้อนครับ
หน้าร้อน
มองอีกฝ่ายเป็นดอกไม้อะไรคะ
เดซี่ครับ
กุหลาบอ่ะ
มองอีกฝ่ายเป็นสีอะไรคะ
ขาวครับ
สีแดง
มองอีกฝ่ายว่ามีกลิ่นเหมือนอะไรคะ
กลิ่นทรายแมวนี่เพิ่งเล่นกับ Chuchu มา
กลิ่นหอม
ฮะ
มองอีกฝ่ายว่าเหมือนสัตว์ชนิดไหนคะ
แมวครับ
อ่าหมาครับ เวลาเขาเก๊กหล่อ
มีแบบด้วย
เขาจะแบบ
นี่มันเซ็กซี่ไปปะ
คุณทำแบบนี้จริงๆคุณจะแบบ
ได้ผมจริงก็จะทำอย่างนี้เวลามองกระจกก็จะ
ก็ปกติป่ะทุกคนก็ทำแบบนี้หมด
แบบก็น่ารักไงครับ
คุณแบบว่าเวลาคุณส่องกระจกคุณก็จะแบบ เนี่ยโชว์
ใช่ ผมอาจจะเป็นพ่อเขาก็ได้ครับ
เป็นเพื่อนพ่อ <laughs> เป็นเพื่อนกันไง
อ๋อ
เออเป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่เพื่อนพ่อพี่แต่ว่าเป็นแบบพ่อแล้วพ่อเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
การเล่นการ entertain อะไรเงี้ยแหละแบบเราจะรู้สึกว่าแบบ คือก็จะมีเขาเป็นคนคนเดียวที่แบบคอยเป็นเสียงหัวเราะคอยเป็นความสนุกให้กับแบบเพื่อนๆอยู่ในแบบแก๊งอะไรเงี้ย
ครับก็ของน้องก็น่าจะการชอบอยู่บ้านครับผมแล้วก็ชอบเล่นเกม
ตัวเอเลนมาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านี่รู้สึกว่าแบบนี่ชอบ Attack on Titan มากแล้วเป็นตัวแรกที่ได้
อันนี้ผมก็จะชอบตอนที่น้องเซอร์ไพรส์ที่เชียงใหม่ครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดคิดแล้วก็มันไม่ได้เป็น วันอะไรด้วยแต่ว่าน้องก็ซื้อมาให้ก็ต้องขอบคุณครับ
อ๋อไอตัวแมว
ใช่แล้ว
ไม่ก็ถ้าเบิดลงไปก็ไม่เห็น
ไม่เอา เพราะเจมบอกว่าไม่ให้โชว์
ถ้าเบิร์ดอยากถ่ายก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าคือเนี่ยอยากลองถ่าย ที่เราไปทำงานอย่างเงี้ยเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยแบบเรื่องจากการแต่งหน้าเตรียมตัวยังไงเสร็จงานเจอแฟนคลับจะทำอะไรที่เจมอยากทำนะเนี่ย
อืม อืม ครับส่วนใหญ่ก็คงอยากจะเป็นแบบรถทริปครับผมไปสักจังหวัดหนึ่งแล้วก็ขับรถเหมือนกับโชว์บรรยากาศในรถครับ
หนึ่งสองสาม ซื้อคอนแทคเลนส์เลยนะ
ตาสวยนะสีฟ้าเชียว
เออ
โอเคหลังจากต้องตากันเสร็จแล้วมีอะไรอยาก
สู้ๆไปอัดเสียงต่อ
ครับสู้ไปด้วยกันครับ